สัมมนาเปิดโลกไอทีพลิกสู่ชีวิตที่ดีกว่านะครับร่วมกันจัดโดยรายการไอที 24 ชั่วโมงครอบครัวข่าว 3 และสำนักงานกสทช.นะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในวงการไอทีทางด้านเศรษฐกิจและก็โทรคมนาคมเห็นตรงกันนะครับว่าการมาถึงของ 3G นำโอกาสใหม่ มาสู่การทำงานและการทำธุรกิจนะครับที่คนไทยควรจะปรับแนวคิดในการทำธุรกิจให้รับกับความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี ในการเสวนาหัวข้อรู้ก่อนได้เปรียบโอกาสทางธุรกิจและการมาของ 3G และ 4G นายธนวัฒน์ผลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมองว่าการมาถึงของ 3G อย่างเต็มรูปแบบจะช่วยผลักดันเศรษฐกิจให้ขยายตัวได้ปีละ 0.2 ถึง 0.5 ของ GDP และทำให้ไทยมีโอกาสเป็นศูนย์กลางของอาเซียนได้ไม่ยากโดยแนะนำว่าแนวคิดในการทำการค้าทำธุรกิจจะต้องปรับใหม่เพื่อรับกับการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ที่จะเกิดขึ้น ขณะที่นายภาวุฒิพงศ์วิทยาพานุผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ตลาด .com เปิดเผยนะครับว่าการมาถึงของ 3G และ 4G ในอนาคตอันใกล้ จะมีผลอย่างมากต่อแนวโน้มการทำธุรกิจและการทำงานที่จะเปลี่ยนไปเช่นจะเกิดการค้าที่หลอมรวมธุรกิจหน้าร้านเข้ากับธุรกิจออนไลน์เว็บและโมบายและควรจะเปลี่ยนเป้าหมายในการทำการค้าให้ไปสู่ประเทศทั่วโลกรวมทั้งการขายคอนเทนต์เช่นภาพนิยายเพลง ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่จะสร้างรายได้นะครับโดยไม่มีต้นทุนการขนส่ง ส่วนพันเอกดร.เศรษฐพงษ์มลิสุวรรณประธานคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมยอมรับครับว่าแม้ขณะนี้เอกชนจะเปิดให้บริการ 3G บนคลื่นความถี่ 2,100 เมกะเฮิรตซ์แล้วแต่ก็ยังไม่เต็มรูปแบบเพราะว่าขณะนี้การให้บริการต่างๆอยู่ระหว่างช่วงเปลี่ยนผ่าน ยังไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ซึ่งตามข้อบังคับแล้วจะต้องครอบคลุม 50% ของประชากรภายใน 2 ปีนะครับ สำหรับการเปิดประมูลคลื่น 1,800 เมกะเฮิรตซ์ สำหรับนำมาทำ 4G นั้นคาดว่าจะเกิดประมูลได้ปีหน้าครับหลังการคืนคลื่น 1,800 ในเดือนกันยายน โดยยืนยันว่าเรื่องนี้มีความจำเป็นเพราะว่าขณะนี้มีแนวโน้มที่คลื่นความถี่จะไม่เพียงพอกับการให้บริการทำให้ต้องเร่งดำเนินการเปิดประมูลให้ทันต่อความต้องการของประชาชน ส่วนการเสวนาในหัวข้อหยุดคำถามคาใจทุกประเด็นสงสัย 3G และ 4G เปิดโอกาสให้ถามเกี่ยวกับบริการโทรศัพท์มือถือครับคำถามที่ถามกันมากก็คือเรื่องการลดความเร็วในการใช้งาน Data หรือการใช้อินเทอร์เน็ตบนมือถือที่ลดลงมาเมื่อถึงขีดที่แต่ละค่ายจำกัดไว้หรือ Fair Usage Policy พันเอกดร.เศรษฐพงศ์บอกว่าเรื่องนี้เป็นข้อปฏิบัติที่นานาประเทศก็ปฏิบัติกันมีความจำเป็นไม่เช่นนั้นจะทำให้ผู้ใช้ใช้งาน Data จนมากเกินกว่าที่ระบบจะรับไหวแต่ต้องอยู่ในระดับที่ไม่ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กสทช.กำหนดนะครับส่วนเรื่องราคาแพ็กเกจของ 3G ถ้าเป็นแพ็กเกจเก่าที่มีมาก่อนวันที่ได้รับใบอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์ก็จะต้องให้มีราคาลดลง 15% นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแพ็กเกจใหม่ที่มีขึ้นหลังจากวันที่ได้รับใบอนุญาตก็จะต้องกำหนดค่าบริการที่ลดลงโดยเฉลี่ยไม่น้อยกว่า15%ของอัตราค่าบริการเฉลี่ยที่ให้บริการอยู่ในตลาดณวันที่ได้รับใบอนุญาตครับ ติดตามประเด็นข่าวอื่นที่เกิดขึ้นรอบวันครับ